หลังจากมีคอมเมนต์นะครับ ที่ช่วยหาตัวที่มีปั๊มน้ำเดิมติดมาหน่อย อยากเห็นว่ามันเป็นยังไง ของ สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ อยากเห็นแบบ เดิมๆในต้นตำรับว่าเป็นยังไงก็ ก็วันนี้ก็เลยเอามาให้ดูครับ หาค่อนข้างยากเหมือนกันครับปั๊มตัวนี้ ก็เป็นตัว อี สี่ ศูนย์ สี่ อี นะครับ อาร์ เอส สี่ศูนย์หนึ่ง ครับ ก็ปั๊มเดิมของมันนะครับ นี่คือชุดเดิมมันครับ ก่อนที่เราจะมาตัดท่อทำเครื่องตัดหญ้ากันครับ แกะใหม่ๆครับตัวนี้ นี่ครับ มันคือปั๊มพ่นยาครับ เดิมๆครับ นี่คือต้นตำรับของมันครับ สี่ศูนย์หนึ่งครับ ต้นตำรับปั๊มพ่นยานะครับ ก็แต่ละที่จะได้มาไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่ครับ โอเคครับผม